สวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเกมมือถือ Action Sci-Fi ที่น่าติดตามมากที่สุดในช่วงนี้ Black Beacon ผมจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้ลองทดลองเล่นเกมเกมนี้ว่าระบบต่างๆ ไม่ว่าจะระบบการต่อสู้ ระบบการสุ่มกาชา เนื้อเรื่องและระบบอื่นๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อีกไม่นานเกมเกมนี้ก็กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ ในวันที่ 10 เมษายนนี้ แนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า ผมได้แปะลิงก์เว็บลงทะเบียนล่วงหน้าให้กับเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆครับสามารถเข้าไปเช็คได้เลยครับ ตอนนี้นะฮะมีคนลงทะเบียนล่วงหน้ากันจะถึง 1 ล้านคนแล้วนะ สามารถเล่นได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็นใน iOS แล้วก็ Android ส่วนถ้าเกิดใครอยากเล่น PC ทางผู้พัฒนาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีอัปเดตเกี่ยวกับพวกระบบ Google Game อะไรอย่างนี้มาอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนี่ฮะ เมื่อเพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ทางเกมแจกมาให้ และยังมี costume หรือ skin ตัวละครเพิ่มมาให้อีกนะ นอกจากนั้นครับได้รับ roll ในการสุ่มกาชา และรวมถึงไอเทมต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย ห้ามพลาดกันนะ มาดูเหตุผลข้อที่ 1 กันก่อนเลยฮะ ระบบการต่อสู้สุดมัน gameplay Black Beacon นี่คือถึงใจจริงๆฮะ ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมไลฟ์เล่น CBT ในเกมเกมนี้ และคนที่มาทดลองด้วยกันในไลฟ์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห สนุกเกินคาดเลยว่ะ ด้วยความที่ตัวเกมของ Black Beacon นะครับ มีตัวละครที่หลากหลาย และมีคลาสต่างๆ ที่แตกต่างกัน มีอาวุธมากมายหลากหลายรูปแบบ มันจึงทำให้เราสามารถ combo QTE กันได้อย่างหลากหลาย โดยที่ในเกมเกมนี้เราจะจัดทีมตัวละครเป็น 3 ตัวละครครับ ก็มีตัว damage ตัว sup หรือตัวละครที่ทำหน้าที่ต่างๆ อย่างตัวแท้งตัว buff อะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าเราเล่น combo ได้ตามสไตล์ตามความชอบของเราเลย เราสามารถ create ในการเล่นได้เลยครับ แล้วในเกมอ่ะเราก็ต้องใช้ฝีมือด้วยนะ คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยเก่งไม่เป็นไรครับ เกมจะค่อยๆ ฝึกฝนเราไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มชินแล้วอ่ะเราจะเห็นจังหวะมอนครับว่าจังหวะเนี้ยมันเป็นวิ่งสีแดงก็ควรที่จะหลบ หรือถ้าเกิดมันเป็นวงสีเหลืองๆเฮ้ยอันนี้สามารถที่จะ parry ได้ว่ะ บางตัวมี skill counter ด้วย พอเริ่มรู้แนวครับมันเริ่มมันขึ้นสนุกขึ้นกดในมือถือนี่แบบกดมึงอีกแล้ว เพราะมันเพลินมากตัวละครก็จะมีทั้งการตีปกติการกด skill การกดท่าไม้ตาย การ set up combo สู้ทั้งเหล่ากีกี้และสู้ทั้งเหล่าบอส มันก็จะมีความสนุกความมันที่แตกต่างกันออกไปครับ กับคอนเทนต์ที่เราเจอสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวแอคชั่นสไตล์การต่อสู้แบบนี้อยู่แล้ว เฮ้ย คุณต้องมาลองอะ่ะ แล้วคุณจะรู้เว้ยว่ามันสนุกจริงๆ 2. เนื้อเรื่องที่ ดูน่าสนใจและน่าติดตาม ต้องบอกเลยครับว่า Black Beacon เขียน story มาได้ดีมากๆ โดยที่ทางเกมอ่ะเขาจะมีความแบบเป็นธีมไซไฟผสมกับเหล่าตำนานต่างๆ และมีความให้ตัวเราอยากรู้ว่าที่แห่งเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น พวกปีศาจมันมากันยังไง และเหล่าคนที่เราพบเจอเขามีโชคชะตาเกี่ยวข้องอะไรกับเรา โดยที่ตัวเรานั้นจะเล่นเป็นผู้หยั่งรู้ เราจำอะไรไม่ได้เลยฮะ แต่ว่าเราได้เจอกับคนคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าคอสมอส เขาเป็นคนให้กุญแจปริศนากับเรามาฮะ และเขาบอกว่าที่แห่งนั้นคือหอสมุดแห่งบาเบล เป็นคลังความรู้ของที่ใครหลายๆคนก็อยากได้มัน แหล่งความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้ และสิ่งที่เหนือขึ้นไปอีก รวมถึงความรู้ของเหล่ามวลมนุษย์ ปริศนาสิ่งต่างๆ มันถูกเก็บไว้ในที่นั่น เนื้อเรื่องอ่ะมันเลยบิ้วให้เราอ่ะเฮ้ยอยากรู้ว่ะเฮ้ยทำไมปมนี้ถึงเป็นแบบนี้วะ อ๋อคนคนนี้เขาเป็นลูกหลานของคนที่ให้กุญแจเรามา เนื้อเรื่องมันจะเริ่มปะติดปะต่อกันเรื่อยๆครับ และทีเนี้ยมันจะเริ่มเกิดการข้ามเวลาเกิดขึ้น เพิ่มกระตุ้นความอยากรู้ของเรามากขึ้นไปอีก ผมพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ครับ เอาเป็นว่าตัวของเรานั้นมีโชคชะตาที่เกี่ยวข้องกับหอสมุดบาเบล เราจะได้เจอกับเหล่าบรรณารักษ์หอสมุดแห่งนี้ เหล่าคนที่เกี่ยวข้องต่างๆ เขาจะมาช่วยเราไขปริศนา และคำถามที่เรายังไม่ได้คำตอบ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ในเนื้อเรื่องของ Black Beacon เหตุผลข้อที่ 3 ระบบภาพสุดสวยไม่ว่าจะเป็น cutscene ฉากเนื้อเรื่อง ฉากแอคชั่น โอ้โห จัดหนักจัดเต็มอลังการงานสร้างมากๆ หรือว่าจะเป็นโมเดลตัวละคร ตัวละครใช้ skill แล้วมันมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ตระการตา ยิ่งตัวละคร rare เอฟเฟกต์นี่ยิ่งโอ้โห สุดแล้วสุดอีกสุดจริงๆ เวลาเราปรับภาพชัดสูงสุดนะครับ มันคมซะเหลือเกิน ใครที่ชอบภาพสวยๆ แบบนี้สามารถเสพงานภาพในเกมเกมนี้ได้อย่างเต็มที่เลย เหตุผลที่ 4 ระบบกาชา เกมนี้ใจดีมากๆครับสำหรับตู้ผู้เล่นมือใหม่ เมื่อเรากดสุ่มจนถึง 30 roll เขาจะมีแจกตัวละครหน้าตู้แบบสามารถเลือกได้ เราชื่นชอบตัวไหนเลือกมาได้เลยทำให้เราเริ่มต้นสตาร์ทเกมนี้ได้สบายมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปที่แนะนำตัวกาชาต่างๆ ว่าควรสุ่มตัวไหนตู้ไหน tier list เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกอัปเดตให้อีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้อยากให้รู้เป็นข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลคร่าวๆก่อนครับ และนอกจากนั้นทางเกมก็จะมีตู้ limited และตู้อาวุธของเหล่าตัวละครที่ rate up กันมาเรื่อยๆครับ ตู้ถาวรก็มีให้เลือกสุ่มมากมายหลากหลายตู้เลย และประเด็นคือตัวละครหน้าตู้เด็ดๆทั้งนั้น เดี๋ยวทางผมยกตัวอย่างการสุ่มกาชาให้เพื่อนๆได้รับชมกันฮะ ไม่อะไรผมเชื่อใน1 roll 1 roll มีที่ไหนล่ะ เนี่ย1 roll ออกเลย ด้วยความที่ดวงเราค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการ
Lawrence is here to fulfill
เฮ้ยเดี๋ยวฮะ ฮะ คือพูดเล่นนะ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่คือของขวัญวันเด็กของเราหรือวะเนี่ย ฮะ เอ้าแล้วพูดเล่นแล้วมันออกจริง <laughs> ไอตอนพูดก็พูดไม่คิดอะไรก็พูดว่าไอหน้าตู้เนี่ย1 โลก็ออกแล้วแหละ <laughs> ไม่กดแล้วมันออกเฉย <laughs> ตายแล้ว เหตุผลข้อที่ 5 ดีไซน์การออกแบบตัวละครในเกมเกมนี้ดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆ เดี๋ยวผมจะพาส่องตัวละครแต่ละตัวกันครับ ซึ่งในเกมเกมนี้มันจะมีแบ่งแบบเป็นธาตุแล้วก็มีแบ่งเป็นคลาสครับแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน บางตัวละครเป็นประเภท DPS ก็คือเน้นทำ damage ในสนาม มีทั้งตัวที่ตีบอสเก่งๆ มีทั้งตัวที่ตีมอนหมู่เก่งๆ ด้วย รวมถึงมีตัวละครที่ balance กันในหลายๆ อย่างนะครับ แล้วก็มีตัวประเภท support โอ้ มีแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตัว heal ตัว buff ตัว sup ครับ นี่ผมยกตัวอย่าง เดี๋ยวนั่งเรียงตามธาตุเลยละกัน นี่ฮะ ก็เป็นตัวละครที่เราจะได้เจอในเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเหล่าแก๊งบรรลักษ์นี้ดูดิ ดูดีไซน์ที่เขาออกแบบมาสิคุณ โอ้โห แล้วประเด็นคืออาวุธครับ สวย สวยจริง อาวุธนี้แบบเงามากเลยครับเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูไปนี่คือเหล่าตัวละครแบบธาตุมืดนะครับ นี่เป็นไง เท่ปะเท่ปะตัวละครผู้ชายก็มีสำหรับสาวๆที่เล่นเกมเกมนี้นะครับ นี่มี costume ด้วย สามารถส่องได้เลยว่าเราชื่นชอบแบบไหน นี่ครับตัวละครธาตุแสงครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าซีโร่เป็นตัวที่เรานั้นจะได้เจอตั้งแต่ตอนต้นเกมเลย เดี๋ยวพอเพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่องก็จะได้รู้จักแล้วก็ทำความเคยชินกับตัวของเขานะครับนี่แล้วก็ตัวของ ลูกพี่ลูกพี่อ่ะผมเรียกเขาว่าลูกพี่ครับลูกพี่นี่ก็แทงได้นะครับทำ damage ได้มันมาก แล้วก็เหล่าตัวละครกาชาก็มีรวมอยู่ในนี้ด้วย เห็นปะมีเยอะแบบเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะมีการเพิ่มเข้ามาใหม่เรื่อยๆอีกนะสำหรับตัวละคร limited ครับ นี่และนี่คือตัวอวยของผมเลย Viora โคตรสวยตอนที่เล่น CBT หรือว่าจะตอนที่ test หรือว่าจะตอนที่เกมนี้เปิดมาผมก็จะเลือกตัวนี้แหละ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบดีไซน์นะครับและชื่นชอบ gameplay ของเขาด้วย เรียกว่าเป็นตัวอวยเลย นี่ฮะเนี่ยให้ดูครับ เห็นนะนี่ก็เป็นตัวละครประเภทสายฟ้าครับ พอเปลี่ยน costume ก็จะเป็นสีสันอีกรูปแบบหนึ่งเลย เฮ้ย โอ้โห แบบ เอกลักษณ์โดดเด่นจัดๆครับ เราจะสังเกตว่าประเภทอาวุธตัวละครก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอีกเหมือนกันนะ นอกจากจะมีดีไซน์แล้วยังมีอาวุธที่ใช้อีกเลยครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวโหดครับ โอ้โห ตอนที่ผมเล่นนะท่าฟันดาบแบบ อลังการมากๆ <laughs> คือแบบโอ้โห ทั้งตีบอส ทั้งตีมอนหมูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่โหดเหมือนกันเนี่ยครับผมนั่งไล่ให้ดูแต่ละตัวเลย เห็นปะเรียงแต่ละธาตุไปครับผม ซึ่งมันจะมี อัปเดตมาเรื่อยๆนะ อย่างที่ผมบอกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุสายฟ้าธาตุแสงธาตุมืดตัว limited ในอนาคตที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม ก็จะอยู่ในธาตุเหล่านี้แหละ 6 เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ทางเกมก็จะปลดการฟาร์ม dungeon มาให้กับเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม EXP ตัวละคร การฟาร์มของอัพอาวุธ เรายิ่งเล่นตัวละครก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับ จากการที่เราค่อยๆอัพเลเวลขึ้นมา ค่อยๆอัพ skill ค่อยๆอัพอาวุธ อาวุธแต่ละชิ้นก็จะมี rank ด้วยนะฮะ ยิ่ง rank สูง rare มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะยิ่งมี base stat ที่สูง และให้ความสามารถที่เยอะมากยิ่งขึ้น รวมถึงการปลดดาวตัวละคร ได้ตัวละครซ้ำก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นพัฒนายิ่งขึ้นไปอีกครับ เหตุผลที่ 7 ทางเกมก็จะมีระบบการ guide quest ให้กับเราด้วย การที่เราเล่นเนื้อเรื่องก็จะเล่นเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆ ครับ
Looks like. Do you have any thoughts?
แล้วในตัวเกมก็จะมีลูกศรบอกเราว่าเฮ้ยเราต้องเดินไปทางไหน เราต้องทำ quest อะไร ต้องคุยกับตัวละครตัวไหนทำให้เราเล่นบนมือถือได้อย่างสบายเลย เหตุผลข้อที่ 8 ครับ สายฟรีอยู่ได้ สายเติมก็ตอบโจทย์ เพราะว่าทางเกมอ่ะจะมีการแจกของให้ตามกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมมาเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการ login รายวัน หรือการ login แบบสะสม หรือการที่คุณทำกิจกรรม ก็จะมีทั้งการแจกของแจกตัวละคร แจกอาวุธ แจกไอเทมของอัพต่างๆ เกมเกมนี้เลยอยู่ได้ทั้ง 2 สายทั้งสายฟรี และสายเติมครับ และนี่คือ 8 เหตุผลทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้ โดยที่ข้อมูลที่ผมสรุปให้กับเพื่อนๆนั้นจะเป็นข้อมูลแบบเบื้องต้นโดยพื้นฐานนะ ให้เราได้รู้จักเกมนี้คร่าวๆกันก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าและคลิปถัดไป ผมจะลงรายละเอียดมากกว่านี้ เตรียมรับข้อมูลกันไว้ให้พร้อม AoDzTo จัดเต็มให้คุณแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมเกมนี้มา ใช้คำว่า happy ได้เลย เล่นเพลิน action มัน กาชานี่แล้วแต่ดวง ตอนเล่น CBT ดวงดีดีไม่รู้ว่าตอนเปิดจริงดวงจะเป็นยังไงบ้าง มันก็เป็นสีสันของกาชาเนาะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้เลยครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย